หวังว่าคงจะไม่มีใครมาลงตรงนี้ด้วยนะ
ไปลงหลังคาได้ปะ ไอ้นี่แหละหลังคา ลงไวอ่ะ คิดไปเองเปล่าวะ งั้นรวมไปก่อนไปดูพี่เอกแป๊บโอเคครับ ไปดูคนเขาแชทเก่งๆกันดีกว่า อ่าฮะ ไปปุ๊บ ปุ๊บ อะไรโอ้ยมาไหนไม่ออก
ก็บ่นกับคนดูนี่แหละ บ่นไปเรื่อยเหมือนคนบ้า เล่นกับใครโซโล่ครับ
นี่ไง อย่านะใครอย่ามาตอนนี้นะปืนไม่มีนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย อันนี้ก็ได้ แบนเดดไม่มีเลยเรื่องไงวะ นี่ไงพูดถึงก็มาเลย ยัดก่อนนะไม่รู้อ่ะ นี่ไงลูกซอง อ๋อคูณ8เอามาจำคุยเลยเหรอคูณ8
อ้าวติดอีก อ้าวติดอีกฟัก เออ
คูณ2มาเลย คูณ2มากับทิ้งเลดดอท เอาหมวก3ไปเลย
ครับ มาเร็ว อ้าวอะไรวะมาโหลโหลโหลแล้วก็ไป
เล่นไปก่อนเลยแป๊บนึง
อ้าว
หนูยังง่วง
ยังง่วงๆหน่อยๆอยู่อีกอะไรวะ
มีคนเกเรอยู่พี่แป๊บนึง
ได้
เปลี่ยนดีกว่า
ต้องใช้ต้องซื้อต้นเหรอ จริง
มา
ตอนไหนอะ
เพื่อนมา
จริงเหรอ
ไอ้ซัดเอาไปแล้วกูโบะมึงอย่าขับมา
เออ
กูซี่ไปเลย กูนะโอ้ยไม่เอา
เออ เออ
AK ดีกว่า ไปแล้ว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  แม่งบนเขานี่ชัวร์ บนนี้จะมีสักตัวไหม โอเคเจอแล้วหนึ่งตัว เจอแล้วหนึ่งตัว ตายไปเลยไอ้สัตว์ Med kit first aid M24 อยากใช้มั่งแหละ คูณ8มาใส่เลย
เร็วเร็ว แคบแคบแคบ โอ้ยโอ้ยไม่ทันแน่ไม่ทันไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย
นอนก่อนกูเห็นแล้วเมื่อกี้ เห็นมึงแล้วขอเมทิสแป๊บเดียวแป๊บเดียวเพื่อน เดี๋ยวกูจะสอยให้หัวแตกเลยสัตว์ เอออยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละนั่งนั้นก่อน เออ ตายไปแล้วไอ้สัตว์ แตกไปดิ แตกไปดิไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ยเย็ดผอม เพิ่งเห็น อย่า เสียดายว่ะเห็นเฮ้ยวู้ เออเว้ยไม่เห็นมันเมื่อกี้ ไอ้แม่งโคตรเนียน